ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เฮ้ย เบื่อเว้ย แม่งเอ้ยหาแม่งทุกมุมหาแม่งทุกวันหาแม่งทุกมุม มันจะมีสักมุมไหมเนี่ยที่แบบหน้าตาเรามันจะไม่หล่อ ขอโทษนะครับผม มีสถานที่ลดความหล่อให้ผมหน่อยไหมครับอ๋อหล่อแล้วมันบาดใจ นี่ขนาดไม่ได้เก๊กขนาดนิดเดียวเนี่ย มุมไหนแม่งก็โคตรเท่ ขอโทษนะครับที่เกิดมาหล่อนะครับผม แป๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ความในใจไม่มีใครได้ยิน เซ็งว่ะแม่งเกิดมาหล่อแล้วเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้อีกนะเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้เยอะ เดี๋ยวดูว่าเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้เยอะเลยเซ็งว่ะ ขอโทษนะครับ ฝันดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ